ของเด็กๆนะคะ ทาง องค์กรที่ร่วมกันจัดขอ หัวหน้าแต่ละ องค์กรเชิญค่ะบ้าน โรงเรียนนะคะแม่การบูลเชิญค่ะ แพทย์อาสา นะคะ คุณแสงระวี นะคะคุณเปรมครูแชมป์ คุณจินมิตซูเชิญค่ะเชิญที่บนเวทีนิดนึง คุณพิมพ์ฮักเชียงไฮ้เชิญค่ะ ทางนี้เป็นน้องท.6 เป็นรุ่นพี่เยาวชนเชิญค่ะ ตัวแทนหนึ่งคน ค่ะ ครูเปรม คุณฮักเชียงไฮ้ คุณจีนนะคะพี่แสงระวีเชิญค่ะ กลุ่มแม่ลูกทิวา
อันนี้ขอเรียนเชิญ
ฮัลโหล
ค่ะลำดับนี้นะคะเราก็จะขออนุญาตแนะนำกลุ่มขององค์กรเด็กนะคะที่มาร่วมจัดงานวันนี้ก่อนนะคะแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านแขกผู้ใหญ่ใครอยู่บูธไหนอยู่ประจำบูธได้เลยนะคะ แล้วก็เรียนเชิญครูน้ำจากมูลนิธิบ้านครูน้ำนะคะ ก็เป็นองค์กรเรียนเชิญตัวแทนของชาติพันธุ์ค่ะพ่อครูหรือว่าแม่ครูข้างหน้าเลยค่ะแม่ครูคะ ค่ะชาติพันธุ์เมืองเชียงรายอันนี้จะเป็นกลุ่มที่เป็นองค์กรใหญ่นะคะที่เขาผนึกกำลังร่วม